สวัสดีจ้า คุณยายกับหลานๆมาอีกแล้วจ้า แกงหน่อไม้มื้อนี้ เตรียมเครื่องลงหมดแล้วจ้าตำข้าวเบือตำพริก
Yes.
ปลาร้าลงไป
Hello guys. My name is Junior.
เนี่ย มันมีข้าวเบือ มีปลาร้าน้ำปลาร้าใส่ไปแล้วจ้า
Yes. We're gonna just mix it up.
ข้าวเบือพริกตะไคร้ ลงไปในหม้อเลยจ้า
We're mix it up.
อืมเหลือแต่ผักผักเข้าเตรียมไว้จ้ะ
Mix it up. Yes, the veggies, the vegetable we'll like
ผักขะ แยงผักอีตู อันนี้ใส่จังหน่อย ดอกกระเจียวจังหอมผักขาแล้วก็พริกสด
save it for later.
หลานก็มานำเห็นว่าหลานน่ะเก่ง
Yes.
นี่สิขัวมันแข้งตำแก้วน้ำขา
Oh.
<laughs> หลานก็ได้
Ooh.
เห็นมันแข้งมาได้ก็เสะเดือดไปเห็ดแม่งใหม่
Ooh. ลายดีอ่ะ
อืมลายดี นี่ สิขัวแล้วก็ตำแก้วปลาร้า พริกสด
อู้มันมองเนี่ย
พริกสดมาตำน้ำค่ะ
<laughs> It watched
ใส่กันดูพริกสด
พริกสดนี่นี่
อยู่เนี่ยพริกสดนั่นเอามาให้ยาย
นี่ พริกสดเหรอ
อันนี้ยายจะใส่แกงเอาหยิบพริกสดมาในถุงเนี่ย
โอเค The chili
ครับ
chili
ชิลลี่
raw chili.
อืม ชิลลี่ <laughs> ใส่ได้ครับเอาใส่ในหม้อได้
But um
ครับ เก่งมาก ใส่ลงไป
I put it in one two
ใส่เลยที่ยายเตรียมไว้อ่ะลูกพริกอ่ะพริกทุกเม็ดเลย
เอาหมดเลยเหรอ
ครับเดี๋ยวค่อยไปล้างมือ
Two three.
นี่ก็แกงหน่อไม้กินข้าวเช้าจ้ะแล้วก็สิก้อยไข่มดแดงตำแก้ว ตำแก้วพริกดิบนี่แหละ แกงมันแข้ง ซื้อมาเมื่อวานนี่แหละจ้า
อู้หู
เด้อคุณผู้ชม กดติดตามให้น้ำเด้อ จ้า
Yes, make sure to like and subscribe and put the notification on.
อื ม กดติดตามให้คุณยายกับหลานๆเด้
Make sure to comment or share with your friend or family.
อลิตนยาย
Now, we're just gonna continue.
เห็ดง่อมง่อมอยู่
Alright.
<laughs> กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเด้อจ้า ยายกับหลานๆ
Um, the water.
ใส่พริกหลายก็สิเผ็ดเนาะตำแจ่วก็ได้ใส่พอดีพอดี
Oh. <laughs>
ล้างมือด้วยนะครับ
Oh yeah, I'll wash my hands.
Wash your hand.
Oh my god.
Wash your hand.
Jesus.
อืมหม้อกำลังเดือดหม้อกำลังเดือดจ้ะก่อนนะจ๊ะเนาะเอาน้ำเติมจังไหมเอาขัวนี่ไม่ได้สิสุกคันบ่น้ำเติมมันก็สิบ่สุก
Yes. Okay.
จูเนียร์เก่งครับเนี่ยเห็นบ่ห้องเอ้ยหอม
Okay, let me do it. ให้เดี๋ยวทำ Let me do it.
เดี๋ยวครับเดี๋ยวยายคนหม้อหม้อพริกกับไอ้แมงแคงก่อนคนคนก่อนเดี๋ยวยายคนก่อนนะลูก อ่ะ
Oh my god.
อ่ะจูเนียร์
Oh. Oh.
จูเนียร์อยากทำด้วยอ่ะทำจะทำเบาๆลูกพอแล้วครับแล้ว
Yes.
ตอนรอบหม้อเดือดก่อนนะคะเนาะแม่ทำนี่ก็เป็นตาแซ่บแล้วคนรัวๆอยู่ยายทวดกินน้ำบ่ได้แล้วมื้อนี้ตำพริกใส่เหรอเราไปกินดอก <laughs> ได้กินน้ำอื่นน้ำอื่นก็หลายอย่างอยู่อืมตำพริกใส่แล้ว
Yes. Yes.
จูเนียร์
Yes.
จูเนียร์อย่าดื้อนะครับ
We're gonna put it in.
อืมให้หม้อเดือดก่อนค่อยใส่ครับ
ให้เนี่ย ให้เนี่ยใส่ให้เนี่ยอยากใส่
ครับให้หม้อเดือดก่อนลูกหม้อยังไม่เดือดเลยใครอ่ะครับให้หม้อเดือดก่อนนะครับอย่าเพิ่งถ้าหม้อเดือดห้าสิบปงหม้อจังใส่จูเนียร์เอ้ยใส่ตอนนี้บ่ได้ลูก
ให้นี้ร้อน ให้นี้ร้อนอีก
ครับ
ให้ผักร้อนรอก่อน
ครับ
มีควันออกมา There's smoke, so I'm trying to make this hot.
หัวมันแข็งหัวพริกสดใส่กัน
เออ
ตำแจ่วเดี๋ยวก่อนครับเออหม้อกำลังเดือด
The ให้ใส่ได้เลยไหม
ยังเลยครับ
ยี่
ยายใส่ปลาร้าลงไปแล้วเดี๋ยวจะผงชูรส
เราใส่หนึ่งได้ไหม
ไม่ครับ
Alright.
อ้าวร้านกระไดพี่น้องเอ้ยร้านก็
I wanna put this in.
เออ ร้านกันเฮ้ยขอทา
Yes, the the vegetable. Nine, nine, eight,
Eight nine ten
nine.
แกงกำลังสิสุกจ้ะกำลังสุก
Mm.
อืมบุบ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 เป็นตาแซ่บแท้พี่น้องแกงหน่อไม้แซ่บครับ
Put it in.
นี่เอาอันนี้ใส่ก่อนถ้าจะใส่ครับ ระวังนะร้อนโอเค
อู้อะไรเนี่ย
ไอ้อย่าไปจับนะผงชูรสนะลูก
จะใส่ได้หรือเปล่า
แม่ยายจะใส่ผงชูรสลงไปก่อน
Salt Bae.
ผงชูรสใส่แกงลงมาน้ำตาลนิดนึงร้อนครับตาลนิดเดียว
<laughs> Salt Bae.
เนี่ยแก๊สนี่ก็สุกแล้วมันแข้งเฮามันแข้งเฮาสุกแล้ว
อู้ อู้ร้อน
แข้งกับพริก
อุ้ย
ตำ
นั่นคือเสียงของมันเหรอ
ครับไม่ใช่ความร้อนไงลูกเนี่ยยายไม่ตำตำน้ำพริก
เสียงของแมลง อู้เนี่ยใส่ได้เนี่ย มันก็เดือดแล้วนี่
ครับเดี๋ยวยายชิมก่อนนะว่าอร่อยไหม
อือฮึแล้วยายมาคนก่อนนิดนึงได้ไหม
สุดยอด
ยังไงคนก่อนนิดนึงนะเนี่ยใส่เมื่อกี้
ครับใส่ผักลงไปเลยลูกสุกแล้วแซ่บครับ
เอาพวกนี้ได้ไหม
ได้ครับได้หมดเลยได้หมดทุกอย่างเลยครับอืมอืมเอาพอแล้วผงชูรสนะเฮ้ย
คนก่อนคนก่อนเอามาเอามาให้หน่อย
อ่ะยายคนเองครับมันร้อนมันเดือด
มันร้อนเหรอ อู้โอเค
เดี๋ยวจะไปตำน้ำพริกกัน
อะไรเนี่ยเกลือ
อ่ะมาเบิ้งค่ะบัดนี้โอ้ยเป็นตาแซ่บครับจ้ะอืมอืมอืมแซ่บครับตัวอยู่ถึงครับ
ขอใส่เกลือนิดนึงได้ไหม
เกลือไม่ได้ครับเพราะว่ามันรสชาติได้แล้วอ่ะอายายจะปิดแก๊สแล้วนะ
เกลือนิดนึงแค่นี้
ครับปิดแก๊สแล้วมันพอดีแล้ว
Not
ลูก
not เกลือโอเค
เดี๋ยวมันจะร้อน
Make sure to like and subscribe and put the notification on.
ยังยายตำน้ำพริกก่อน
Make sure to share with your friend and family and make sure to comment down below and support us more.
มา ใครจะตำน้ำพริกกับยาย
Alright.
ใครจะตำน้ำพริกกับยาย
No.
เสียตำสองเทือ เฮาสิบ่ใส่นั่นเด้เฮาคั่วใส่นำกันแล้วทั้งเทียมทั้งอันนี้ทั้งหอมทั้งพริก อืมเป็นตาแซ่บค่ะ ตำแหลกๆเนาะค่ะมันจั่งสิหอมถ้าโตมันบ่แหลกมันก็สิบ่หอม อืม <coughs> กินกินแห้งก็แมงดาอีก โอ้แบบนี้นี่เองเขาเจ้าจังกิน พี่น้องเอ้ยก็บ่แม่นอันนี้ดอก มันบ่เคยกินอีหลีแต่กินน่ะเห็นหลายอยู่บ่บ่กล้ากินบัดนี้เห็นเห็น YouTube ทางทางฝั่งลาวเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นพากินก็เลยอยากลองค่ะ อยากลองว่ามันสิแซ่บบ่คือเพิ่นว่าบ่ก็เลยสิลองปลาร้าเฮาปลาร้าเอาตอนเลยใส่ นี่แต่ตอนงามๆปลาร้าก็หลายปีแล้วล่ะมันมันสิบ่สุกก็ได้แบบว่ามันมันกินได้แล้วนะค่ะสามปีสี่ปีแล้วปลาร้าน่ะตอนปลาร้าใส่ผงชูรสจูเนียร์ไปไหนน้อจูเนียร์ไม่ช่วยยายเลยรับรองว่าแซ่บค่ะตำแจ่วปลาแดกก่อน <laughs> แซ่บผงชูรสใส่น้ำค่ะนี่ครบเครื่องอืมหอมหอมก็หอมก้อยแมงดาอีกกินแห้งแต่สิมันก็สิรสชาติมันก็สิแซ่บหอมก็แมงดาอีกพี่น้องเนี่ยอืมคิดว่าสิพอดีเลยล่ะจ้ะเพราะว่าปลาร้าเราใส่แล้วปลาร้านี่ก็หอมคักปลาร้าเดี๋ยวเอาถ้วยมาใส่ก่อนนะจ๊ะเนาะถ้วยมาใส่ก่อนเย้นะแจ่ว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 แข็งพี่น้องเอ้ยโดนๆจังได้กินจะสิว่าเถอะเป็นปีเป็น <laughs> อย่าว่าเป็นปีนะเราบ่เคยลองเราก็อยากลองเห็นเพิ่นว่าแซ่บบ้านเพิ่นได้กินเราก็ลองตัวกินได้เบิดทุกอย่างล่ะบ่มีเบื่อบ่มีว่าบ่กินดอกอันนี้บ่ว่าจักเทื่อจ้ากินได้เบิดอาหารบ้านเฮา กินได้เบิดทุกอย่าง เนี่ยใส่ปลาร้า เห็นบ่นะ มีปลาร้ามีแมงแคงมีพริกดิบ ขั่วหอมกระเทียมใส่น้ำกันไปแล้วจ้ะ เรียบร้อยจ้าแกงหน่อไม้ แล้วก็ แจ่ว <laughs> แล้วเท่านี้จ้าคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้าเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ากดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อ กดติดตามนำจ้ากดติดตามให้แน่ ช่องคุณยาย <laughs> คลิปนี้ไว้นี่ทำตะกอนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีจ้า